ในคลิปนี้ครับเรามาเล่น Minecraft กันนะครับ แต่ Minecraft ในวันนี้เว้ยทุกคนคือว่าผมได้ทำการสร้าง resource pack resource pack หนึ่งขึ้นมานะครับมันคือ resource pack ปันเพื่อนครับคือเริ่มเรื่องกันดีกว่าครับคือเรื่องว่า resource pack เนี่ยผมจะทำด้วยวิธีการที่ว่าผมจะทำการเอา resource pack เนี่ยโหลดมาจากพวกเว็บปกติใช่ไหมแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนรูปหน้านะฮะหน้า resource pack เนี่ยให้กลายเป็นหน้าของคุณฉัตรเทพฮะเนี่ยประมาณนี้เลยครับเปลี่ยนหน้าปุ๊บโคตรเท่พอเปลี่ยนหน้าเสร็จปุ๊บครับผมเราก็ต้องหาบล็อกนะครับซึ่งบล็อกที่ผมจะหาเนี่ยผมจะหาจาก biome plain นะฮะเพราะว่าผมจะทำบล็อกแค่นิดเดียวเนื่องจากว่าผมขี้เกียจเข้าใจว่าขี้เกียจว่าทุกคนคือขี้เกียจมันมันกินโลกได้นะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะทำบล็อกจากแค่ biome plain เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพวกบล็อกหญ้าบล็อกอะไรพวกนี้นะครับแล้วผมก็เลยจะทำการเอาหน้าพี่เวฟนะครับและหน้าพี่เฟรมใส่เข้าไปใน Photoshop นี้นะครับผมแล้วก็เซฟออกมานะครับเป็น พี เอ็น จี ใส่แทนชื่อไฟล์ปั๊บเรียบร้อยฮะก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าเราสามารถทำ resource pack ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับผมจะ resource pack นี้แกล้งทั้งสองคนนั้นเขารู้สึกไงบ้างไปดูเลยหลังจากที่เวลาผ่านมานานนะครับเราก็ได้สิ่งที่เรียกว่า resource pack ที่สมบูรณ์แบบมาแล้วนะครับผมเอาล่ะถึงเวลาเราต้องยัดเข้าไปแล้วนะฮะ resource pack นี่ทุกคนดูนะฮะ resource pack ที่เราจะใส่เข้าไปในวันนี้นะครับทุกคนนี่ครับ วี บี เอฟ เวฟหนึ่งครับผมกดเข้าไปเลยฮะนี่โคตรเท่ดูครับน้องๆโอ้ bro โอเคซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราเปิดให้มันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า biome plain นะเดี๋ยวเราตอนนี้เราทำการบินไปที่ biome plain ให้ทุกคนดูกันดีกว่านะครับน้องๆครับโอเคครับวันนี้คือ biome plain นะฮะอัน biome plain นี้ก็จะเป็น biome ที่ดูดีอยู่นะครับผมดูดิทุกคนก็คือจะเป็นหน้า <laughs> โคตรแบบ ดูแร่เพชรกันดีกว่าครับแร่เพชรเพชรแร่เพชรนะฮะเพชรเพชรที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนพวกหินกับพวกดินนะฮะทำให้รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยโอเคครับเมื่อกี้ผมผมเป็นหมู เหี้ยทุกคนก็แบบโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราพี่เฟรมมาดีกว่าเป็นแบบเป็นแบบเท่ๆพี่แบบเท่ๆผมบอกเลยมันมันไม่ใช่แบบหรอกมัน
ไหนวะ ไอ้บอทเท่อะ
มันเป็นแบบภารกิจที่ผมอยากให้พี่ทำพี่เฉย
มาอย่างนี้ไม่เชื่อหรอกว่าบอทเท่ๆจริงๆไม่หรอกอะไรกันสักอย่างนี่แหละ jump scare
ไม่ไม่จำไม่จำไม่จำ
แน่
ไม่ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งอันนี้ผมบอกเลยผมแบบจริงจังพี่บอกเลยใช้เวลาใช้ใช้เวลาทำนานมากนะพี่
เท่ใช่เหรอ ตั้งแต่โดนรับเชิญมาเนี่ยไม่ไม่มีเลยไม่มีอะไรไม่แกล้งเนี่ย
พี่เอาเอาเอางี้ดีกว่าดีกว่าผมผมส่งไปแล้วผมส่งลิงก์ไปแล้ว resource pack เนี่ย
ได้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 
resource pack อยู่ในไดร์อยู่ในไดร์ พี่โหลดแล้วพี่ใส่เลย
โหลดแป๊บโหลดแป๊บเน็ตตัก
ผมบอกเลยพี่อันเนี้ยผมมีภารกิจที่พี่ทำคือพี่ต้องสร้างบ้านให้ได้พี่
โอ้สร้างบ้านง่ายเกิน
จริงจริงภารกิจอะภารกิจ
ทำไมมันไม่โหลดให้มันหมุนนั้น
ภารกิจไม่ยากพี่ภารกิจไม่ยากแค่สร้างบ้านเฉยๆใส่เลยพี่ใส่เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมทุกอย่างเป็นหน้าไอ้คนนี้หมดเลยวะเนี่ยโอ้โห
พี่ดูดิพี่พี่เดี๋ยวต้นโอ๊คมาตัดต้นไม้กันนะพี่มาตัดต้นไม้กัน
โอ้ยแย่โคตรแย่เลย โอ้ เฮ้ยต้นไม้มันด่ากูเนี่ย เฮ้ยมึงดูดิมึงทำอย่างนี้ได้ไง
พี่เอาภารกิจในวันนี้พี่ต้องสร้างบ้านนะพี่
หลอน ไม่อยากสร้างบ้านด้วยต้นไม้ โอ้ อันนี้ขนาดบล็อกแบบบล็อกบล็อกไม้ด้วยนะดูดิ
เฮ้ยพี่หมูหมูพี่หมู
เฮ้ยหมู
หมู
เออทำไมวะหมูมีอะไร เออ หมูก็เนี่ยเลย โอ้ อย่าบอกนะสัตว์ทุกตัวก็เป็นเนี่ยไอ้ไก่ไม่เป็นไก่ไม่เป็นแย่ว่ะเอ้ยหมาป่าก็ไม่เป็น
ดีแล้วพี่
ดีดีดีโอ้โหดูดิหลอนหน้าตัวเองมาก
พี่ กินวันนี้พี่สามารถได้นะพี่
โอ้โห
พี่พี่พี่ลองมองดูต้นไม้
เออ
บี พี เอฟ สิพี่ลองดูใบไม้
เออ ทำไมไม้และต้นไม้เป็นหน้านี้หมดเลยเหรอ โอ้โหดินก็เป็นไม่ตายเถอะ เดี๋ยวก็น่ากลัวหลอนดูดิโอ้โห
ครับพี่
หลอนจัดหลอนจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองสร้างบ้านดิสร้างบ้านโง่ๆ
นั่นเลย ไอพี่เราสร้างบ้านดิ
โอ้ยบ้านคนนี้อะไร โอ้บ้านเป็นบ้านแบบหลอนอะจริงๆหลอนจัด เออบ้านไม่พอบ้านไม่พอ
โอ้พี่มันดูน่ากลัว
โอ้โหเอ๊ะ
ไอ้พี่
บางทีนะเว้ย
ว่าว่าว่า
ตาเริ่มลายเลยเนี่ย
เอาไปสำรวจเหมืองกันดีกว่าพี่มาเอาเอาเอา
ตาเริ่มลายไม่พอไม่หลอนด้วย
เอาของไปพี่ของไปของไปเอาดีดีกว่าพี่
เฮ้ยไหนวะของอะไรวะของอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาแล้วส่งแล้วข้างหลังข้างหลังพี่เออ
เย้ของบิดมา
พี่ลองขุดเหมืองที่ลองขุดไปข้างล่างดิขุดไปข้างล่างดิ
เออขึ้นเบืองเออเดี๋ยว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 พาเบืองกัน
เออว่าตามันหลอนเริ่มหลอนแล้ว
หลอนจัดเลยโอ้โห โอ้โหดูดิโอ้โห เออดูดิเดี๋ยวบ้านบ้านมันเหมือนแบบกระจกเงา กระจกเงาหมื่นบุปผา
พี่มันดูน่ากลัวมากเลย
มึงฆ่ากูเถอะทำอย่างนี้โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เอากูออกมาจากตรงนี้ ไม่ไหวแล้วหลอน หลอนหน้าตัวเองเนี่ย ก็ได้เวฟด้วยโอ้โห ไอ้บ้าน
พี่เราว่ายน้ำเล่นไหมพี่เฟรม
มึงทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห ดูดิบล็อกทุกบล็อกกลายเป็นอันนี้หมดเลยกลายเป็นแบบบล็อกหน้าเราโอ้โห
เฮ้ยพี่พี่พี่รู้จักนี่เปล่าพี่รู้จักพี่รู้จักนี่เปล่าชัดเทพโคนมอ่ะ
ฉันเทียบกูดูเดี๋ยวนี้ เอ้ยหน้าหายไปเลย เอ้ยก็ทุเรศเลยตายเถอะโอ้โห
เฮ้ยพี่เฟรมดูพระอาทิตย์สิพี่หันหันขึ้นไปดูพระอาทิตย์สิพี่
อะไรวะ โอ้โห เฮ้ยบางที่จะอุบาทขนาดนี้โอ้โห เอ้ยบอนก็เอาอะไรให้กูดูเดี๋ยวบอนเอาให้กูเล่นวะกูไม่เล่นเด็ดขาดเลยบอน เฮ้ยก็ทุเรศเลยให้ตายเถอะ
พี่เฟรม พี่รู้สึกไงพี่รู้สึกไงขอความขอความรู้สึกหน่อย
เออ รู้สึกว่าแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยหลอนนะจริงๆหลอนจัดรู้สึกรู้สึกแกมอนมอน มึงเอาออกแต่กูอายเขา อย่าเอาไปลงคลิปเลยโคตรอายเลยดูดิโอ้โหหน้าโคตรอุบาทเลยตายเถอะ ดูดิโอ้ เออมันส่องกระจกแล้วเห็นตัวเอง เออคนแย่กูเลิกเล่นแล้วว่อนกูไม่เล่นแล้วกูหลอน
ไอ้ยัง ไปเอาชัดเทพมาดิพี่ชัดเทพมาชัดเทพมาเออพี่เฟรมพี่เฟรมตอนแรกอะไอ้พี่เฟรมแม่งคิดว่าผมจะแก้จะแกล้งเขาไปที่ไหนได้เขาเข้ามาปุ๊บเขาว้าวเลยอะ พี่ว่าพี่
เออสุดยอดอ่ะโอ้โหไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
แล้วแล้วแล้วอยากเจออีกป่ะ
เออไม่ ไม่อะ no
เอาไอพีมาเลย
ได้พี่เอาดินี่พี่พี่เห็น resource pack ที่ผมส่งไปป่ะใน Discord อ่ะพี่โหลด resource pack มาเลยพี่
เป็น resource pack ที่ดี
อืม resource pack ชื่อ วี วี เอฟ หนึ่งอ่ะอันนั้นแหละโหลดมาเลยพี่โหลดแล้วใส่เลยพี่แปลว่าทุกพาที่ข้างหลังนี้
เออ กลับหัวเลยนะ ไอ้เหี้ย โอ้โห สุดยอดอ่ะ
เว็บใส่ยัง resource pack
ไอสัตว์ เย็ดแม่
ได้อะไร
ไอ้เหี้ยมันหน้ารีสแพ็กมันหน้ากูด้วย เออใส่ละ
พี่เราไปต้นไม้
เจ้าเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย กูต่อยได้ไอ้เหี้ยนี้
ทุกอย่างมันร้อนไปหมด
โอ้ยสัตว์เลย
พี่เราพี่เราลงถ้ำป่ะพี่
โอ้คุย ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเห็นหน้าโอ้ยสัตว์ไอ้หน้าพี่ด่ากูด้วยไอ้เหี้ย โอ้คุยอย่างไรเนี่ย
ร้อนเลย
อะไรก็เดี๋ยวอัดอยู่
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไอ้รู้ดิรู้ดิ
แม่โอ้คุยเนี่ย เอ้ยเอ้ยบอลบอลบอล
ว่า
บอลบอลกูอยากจะทำมานานแล้วบอลวันนี้
ว่าพี่ ว่าว่าว่า
กูอยากทำมานานแล้วบอล
เอาพี่อะไรวะ
อะไร
ไปคุยเอาไอ้สัตว์นะ
เออ
กูอยากทำมานานแล้วบอลบอลบอลกูอยากทำมานานแล้ว
ไม่ไหนไหนไหน
ธรรมดาแล้วบอล
เหี้ย
เออก็ดีอะไรเหี้ยกูอีก
ไอ้สัตว์ต่อยต่อยกูอยากต่อยแล้วบอล มีหน้ามึงว่าบอล
นี่ไอ้เจ้าของช่องไม่เอาหน้าตัวเองลงมาดูดิ
ไอ้เหี้ยดูดินี่เหี้ยทุเรศเกิน
โอ้โห เนี่ยเอามาบูลลี่พวกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอลบอล
ว่าพี่
ตอนแรกไปด่ากูเว้ยทุบปุ๊บแกไปด่าพี่เฟรม
เฮ้ยทำแล้วกลายเป็นน่ากลัว
ไอ้เหี้ยดูดิดูดิบล็อกหญ้าไอ้เหี้ยดูดิดูดิทุบเปาะดูดิดูดิดูดิดูมันทำดิพี่พี่ดูมันทำดิ
อะไร ผมทำอะไร
คนเราดิเฮียคนแย่เลย
ผมผมทำผมทำอะไรผมทำอะไรผมไม่ทำอะไรเลย
ดูมันทำดิโอ้แย่ว่ะแย่โอ้
เออทำปุ๊บ
บอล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 
ว่าพี่ว่าว่าว่า
บูลลี่คนอื่นเนี่ย
ดูดิบอลบอล
อะไรวะ
ดูดิ
ไหน
ดูดิบอล โอ้ เจ้า
เหี้ยพี่เฟรมระเบิดไปแล้ว
คดีอะไรสุด
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
เออ
ดูดิพี่ดูดิ พี่ดูดิพี่
ดูวะ โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยบ้านพี่เฟรม
มันหลอนมันหลอนมากเลยดูดิ
ไอ้เหี้ยบ้านพี่เฟรมไม่นะพี่นี่นะ เหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้
เหี้ยอะไรเนี่ยจบเหรอ
อันนี้ ใบบัวฟรีเฟรม เอาเดี๋ยวเราเราน้ำก่อนน้ำ
เอาใส่ดิ
เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว ใบบัวฟรีเฟรม
บันไดก็มี แม่งเซล
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้พี่พี่ดูบันไดดิแบบอย่างเงี้ยมันดูดูหัวเนี่ยกับปากแม่งติดกันเหมือนในรถน่ะไอ้เรื่องรถน่ะ
ไอ้เรื่องคลานะ
เออเรื่อง ทำอะไรวะ
เออก็ดีเลยแค้นแค้น
โอ้โหเฮียคำแหลก
เละ
โอเคคลิปนี้ผมก็ทุกคนดูมากันบายโชคดี
โอ้
ไอ้พี่เว็บขอสามคำได้ปะ
พ่อมึงตาย
พี่เฟรมขอสามคำได้ปะ
เหี้ยอะไร
แม่มึงตาย
ไอ้คนหนึ่งพ่อมึงตายคนหนึ่งแม่มึงตาย
เออเอาไปตั้งคู่ตายตั้งคู่มึง
เออ ไอ้เหี้ย ดูดิเหี้ย
เอาเหี้ยอะไรมึงกูเล่นดิ
ด่ากูได้วะ